ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ในความหมายของแสงสุดท้ายและแสงแรก ช่วงวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่
เพราะว่าทำก็ทำเต็มที่เลยเรามีที่ของเราแล้วเรียบร้อย ก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจากประมาณ สี่ห้าหก สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นเนี่ย
โมงเย็น ค่ะ
มันก็จะเป็นการส่งแสงสุดท้าย
ค่ะ
อ่าอาจารย์ก็จะทำ เนี่ยเริ่มเริ่มประจุให้ตั้งน้ำมนต์ไว้ ทำน้ำมนต์ล้างซวย
อืม
คือล้างความ
อัปมงคล
อัปมงคลเนี่ยออกไปเพื่อรอรับในวันรุ่งขึ้น เอาแบบ สะอาดกันตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยถ้าอาจารย์อยู่นะ <laughs> จะทำให้ทั้งชาติเลย เออแล้วก็ เสร็จแล้วพอตอนกลางคืนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
อธิษฐานตอนที่เราไม่ต้องไปไหนและเราอยู่ที่นี่
ค่ะ อ่าใช่
อ่าอธิษฐาน พลุกลางหาว
พลุกลางหาวท่านอาจารย์จะจุดพลุให้
พลุพลุ
อ่า
พลุให้
แล้วก็ให้อธิษฐานตอนมันเปรี้ยงบนฟ้ามันที่เราไปรอกันที่สิงคโปร์ไง
ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องตอนนั้น
อ๋อใช่ครับ
ไปรอที่สิงคโปร์ไปรอที่ฮ่องกงตอนนี้ไม่ต้องไปรอแล้ว
ที่เราไปรอ ค่ะ
อาจารย์จะมีจุดพลุ
มาที่นี่เลย
มาที่นี่เลย
ให้
แชร์กีปีจักรจันทร์
นะแล้วเสร็จแล้วก็เช้า อ่าวันที่หนึ่ง หกโมงสี่สิบสามนาที
หกโมงสี่สิบสามนาที
อ่ากินยา
ค่ะ
อ่ากินยาเขาเรียกกินยา อ่ารับโชค
รับโชค
อืม
อืม
รับโชคแสงแรก
ชักรับโชคแสงแรก
ขอบคุณค่ะ
ต้องหกสี่สามเท่านั้น
อาจารย์ดูฤกษ์ให้แล้ว
หกจุดสี่สาม
เฮ้ยไม่ใช่งไม่ใช่งวดหน้าหกสี่สามนะ
เวลา
เวลาหก
สงสัยจะออกงวดวันที่หนึ่ง
แต่สงสัยจะจะเกลี้ยงแผงแล้วนะครับ
หกจุดสี่สามเป็นเวลาเลิกแรกของปีเลย
โอเค ค่ะ
ที่ดีที่สุดอ่ากินยากลาง
กินยา
กินยารับโชค
กลางกลางฟ้ากลางเนี่ยไง
ที่โล่ง
เพื่อเพื่อรับแสงด้วยไง
ค่ะ
อืม
รับแสงแรก
อืม
จริงถ้าคือตอนเรากินยา
แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยการตักบาตร
โอ้โห
ตักบาตรค่ะ
กี่รูปคะ
ตักบาตรเช้า
ค่ะ
กลับมา
เดี๋ยวต้อง
เดินวนไปวนมา
ใช่เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องไปถามที่วัดก่อนว่ามีกี่รูปแล้วแล้วท่าน
มีกี่ลูก
เดี๋ยว
ออกหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะ
ขอให้ได้ใส่เถอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมาทั้งมวกเหล็กมวกเหล็กในมวกเหล็กนอกเชิญมาให้หมด
นอกมาให้หมดมาให้หมด
เพราะว่าวัดหนึ่งเนี่ยวัดเล็กๆ
มีไม่ถึงสิบ
ใช่
มันมี
ใช่ก็
วัด
แค่ห้า
ลูก
เล็ก
รูปไง
ไม่เราเราบอกพระไงว่า
อืม
ทั้งหมู่บ้านเลย
แต่ละส่งมา องค์วัดละองค์ก็ได้แต่ว่าเราอนุญาตให้เอารถกระบะมา
ขนของรับบาตร
แล้วพระก็ยืนอยู่บนรถกระบะ
อืม ไม่มีทางมาทุกรูปเดี๋ยวเอาให้ครบจะนิมนต์มาให้ครบเลยทีเดียว
เออเดี๋ยวไปนิมนต์ก่อน
อืม
สถานที่จะพอเหรอคะอาจารย์
นั่นแหละ พอ
อาจารย์คะอาจารย์คะเวลาเรากินยาจริงรับแสงแรกเนี่ยจริงๆเรารับที่เนิน
ไอ้แสงสุดท้ายเดี๋ยวแสงสุดท้ายเนี่ย อาจจะเป็นที่เอ่อ วัวเจ้าสัว
วัวเจ้าสัวสำหรับแสงสุดท้าย
งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะไป
อ่า
survey ที่ก่อนอยากให้เป็นที่ใหม่
หรือหรือไม่ก็อาจจะเป็นอ่า
ค่ะ
หกสิบสามไร่ที่เรายังไม่ได้เปิด
ตาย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 มีหกสิบสามไร่ที่ยังไม่ได้เปิดด้วย
ๆเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าจุดไหนที่ที่พระอาทิตย์ตกสวย
อีกหกสิบ
อ่าต้องไปเช็ค
เดี๋ยวต้องไปเช็ค
ไม่หก
ดูก่อน
ก่อน
สิบสามไร่นี่แบบโอ้โหมันจะเห็นพระอาทิตย์
เห็นวิว
ลง
ตกพอดี
สวย
สวย เป็นอีกเป็นอีกจุดหนึ่งเลย
ค่ะ
เพราะว่าพระอาทิตย์ตกจะตกใกล้ๆกับภูเขา
หกภูเขาหก
ที่เป็นฮก
อ่าภูภูเขาเจ้าสัว
ภูเขาหง
โอ้โ
แต่
อ่า
ห
พระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นหลังบ้าน
ทีนี้จะดูว่าตรงไหนจะได้ประโยชน์มากสุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทีนี้เวลาทานยาพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถ
พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยบนเนินหัวมังกร
เนินหัวมังกร อ่า
หรือไม่ก็ที่ปีกจักจั่น
ได้ทั้งสองที่
ที่เมื่อเช้าเขาไปส่องมาแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ รูมนั้น
สวยไหม
สวย
ก็นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เมื่อเช้า
เพราะว่ามันยก
มันมีสองที่อ่ะ
แสงอาทิตย์ขึ้นมาแบบ
ค่ะที่แสงอาทิตย์ขึ้นกำลังกำลังดู
จะดูว่าตรงไหนตรงไหนสะดวกที่สุด
ค่ะ
คือมีทุกอย่างพร้อม มันก็มีทุกอย่างพร้อมนะ
มีทุกอย่างพร้อม
อย่างเขา
ทุกที่จริงๆจริงๆมุมไหนก็สวย
อืม นี่แหละคิวสองวันเต็มเลย
นี่ จะต้องแอบมีมงคลขึ้นไปหอฟ้าเทียนฐานแน่เลย
อืม
<laughs> ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ไม่แต่กินยาอาจารย์ คิดว่าอาจารย์จะเป็นคนแจกยาให้กับมือเอง
อู้
อืม
แต่เช้าเลยแต่เช้า
แล้วแล้วก็จะมี
อาจารย์จะมาเริ่มตั้งตีห้าเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ อาจารย์อาจจะเริ่มแจกตอนหกจุดสี่สาม
แจกเอง
อ๋อเลิกตาม
อ๋อ
แต่
เลิกแจก
เริ่ม
ว่าลูกศิษย์จะตื่นมารับแสงก่อนก็ได้แต่
ยา
จบเมื่อไหร่ก็ได้ไง
ที่อาจารย์ ให้ทานยา
อ๋อค่ะใช่ใช่เพราะท่านอาจารย์แล้วแต่เริ่มได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเปิดเครื่องเล่นให้ด้วยเนาะ
งั้น
อืม
ตอนช่วงค่ำ
ค่ะ
เราให้มันมีความสุขทุกอย่าง
ค่ะ
ๆอืม
เพราะว่าคาร์นิวัลไง
เป็นเทศกาลรื่นเริง
ไอตอนคืนวันที่สามสิบเอ็ดนี่เล่นกันแบบ
ชิงช้าสวรรค์
เล่นกันยันเช้าเลย
เอาให้เล่นกันเลย
จองกันแล้วตั้งแต่เมื่อ
โอ้ยไม่ยันเช้า
เล่น
เช้า
ไม่ได้
เล่นกันยันเช้าเลยเล่นของเก๋าเก
ไม่ได้ ให้เล่นรอเวลา
น้ำเต้าปู
อ๋อ
จบ
ปลา
อ๋อเครื่องเล่น
ให้เล่นรอเวลาจบ
เครื่องเล่นชนิดนี้เพิ่มเข้ามาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งวงไพ่โอ้ยไม่ใช่อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดออกไปเดี๋ยวได้ยินเอางี้ค่ะคือ จุดจุดจุดจะบอกว่านะคะจะบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยคือคืนวันศุกร์ แล้ววันที่หนึ่งคือวันเสาร์วันที่สองคือวันอาทิตย์ตอนเนี้ยสามวันเนี้ยคาดว่าห้องจะเต็มไปแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ อ๋อเต็มไปหมดแล้ว
สามวันนี้
เต็มไปหมดแล้วครับ
เต็มไปหมดแล้ว
เต็มหมดแล้ว
ตอนนี้ที่ที่จองเต็นท์ก็ก็จองกันเยอะแล้วนะ
ถูกถูกจองไปแล้ว
เต็ม
คือ
ใช่
หมดแล้ว
ลง
ใช่
เต็ม
เต็มใช่ไหม
waiting list ไว้
ที่พักน่าจะเต็มแล้วแต่ว่า
ไม่ได้เอาแล้วทำยังไงคะ
คือ คือที่พักเนี่ยเต็มจริงที่พัก
จองเหมือนเมื่อวาน
น่ะ
เนี่ยเต็มแล้ว
เลย
ฮะ
จองเต็มเหมือนเมื่อวานที่มาทำเนี่ยลอยกระทงเลย
จองกันไล่สองคืนเลย คือทุกคนเนี่ย
เอ้า เมื่อเช้าเราสั่งให้เขาจองเผื่อเราเต็นท์หนึ่งนะ
ก็ไม่เต็นเต็นเต็น
อ๋ออ๋อครบอ่าเต็นท์ยัง คิดว่า
เต็นท์เต็นท์
มี
ยังคงคงพอมีอ่ะแต่แต่พวกเราบ่นไม่ได้นะ
ได้เต็นท์ได้เต็นท์มี
<laughs> โอ้ไม่ไม่เปิดให้ก็บ่น
คือตอนนี้พื้นที่ พื้นที่จองเต็นท์เนี่ยมันมัน
พยายามจะทำให้ดีที่สุดอ่ะ
ลอยกระทงนี่มันเต็มแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์คงจะดูพื้นที่อื่นให้ไง
ค่ะ
อืม
อืม
แต่รู้ว่าบ้านน่ะเต็มแล้วพอโทรไปถามเขาบอกไม่มีบ้านแล้วนะไม่ต้องจองว่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไม่มีบ้านละบ้านเต็มแล้ว
ช่วงโควิดนี่ก็สร้างจนไม่รู้จะสร้างยังไงแล้วก็เห็นนะ
เขาเขาให้สร้างเพิ่มด่วน
เออ
สามสอง
สั่งสร้างเพิ่มด่วน
<laughs>
อ้าวค่ะโอเคค่ะวันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
แจ้งล่วงหน้า
ใช่แล้วรายละเอียดที่ได้ฟังจากปากท่านอาจารย์โดยเพิ่มเติมเนี่ยคือ
เต็มตัวกันเนิ่น
ทางรีสอร์ทเนี่ยนะคะบอกว่า
ใช่คือคือตอนนี้เรามีเมืองฮวงจุ้ยของเราอะ
ค่ะ
ใช่ไหมเราไม่ใช้ประโยชน์มันก็ไม่ไม่
ค่ะ
เรียกว่าโง่แล้ว
อืม
<laughs> โหไม่ต้องวิ่งไปหาต่างประเทศเสียค่าเครื่องบินค่าอะไรไป
เดินทาง
แต่มีคนบอกมาจริงๆนะคะว่าพอเขาทำปีนั้นพอได้รับแสงแรกเนี่ยเขาโชคดีทั้งปีจริงๆทุกอย่างราบรื่นทั้งปีเลยนะคะ
ทุกอย่างดีหมด อืม เมื่อวานมารายงานเยอะ
ไม่เมื่อวาน ใช่มารายงานเยอะที่ป่วยหนัก
เยอะเลย ที่ป่วยหนักที่อะไรที่อาจารย์ตามไปช่วยที่โรงพยาบาล
ใช่
ๆมา
อืม
เออ
ขอบคุณ
ค่ะ
มีคนว่าป่วยแล้วท่านอาจารย์ส่งยาไปช่วยก็
เอาล่ะ
ใช่ใช่ส่งยาส่งน้ำมนต์ไปช่วยก็หาย
มีเยอะ
พนักงานที่รีสอร์ทก็หนักหน่วงหน่อยนะคะตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะลง
ดี
waiting list กันไว้เป็นหางว่าวแล้วนะรอดูว่าท่านอาจารย์จะเปิดพื้นที่ให้กางเต็นท์
ค่ะ ตรงไหน
สักเท่าไหร่นะคะขอบคุณมากค่ะท่านอาจารย์
อืม อืม
ขอบคุณครับ
<laughs>